วันนี้นายกรัฐมนตรีเปิดโครงการ 6 วัน 63 ล้านความคิดนะครับร่วมเดินหน้าปฏิรูปประเทศไทย สายที่โทรศัพท์เข้ามาส่วนใหญ่ก็ต้องการให้แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจนะครับโดยเฉพาะเรื่องหนี้นอกระบบครับ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดโครงการ 6 วัน 63 ล้านความคิดร่วมเดินหน้าปฏิรูปประเทศไทยซึ่งก็มีขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึง 6 กรกฎาคมนี้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาครับมีการเปิดสายให้ประชาชนทั่วประเทศโทรศัพท์แสดงความคิดเห็นหรือสะท้อนปัญหาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 023049999 ซึ่งโทรฟรี 300 คู่สายนะครับตลอดโครงการก็จะมีพิธีกรดาราอาสาสมัคร 600-700 คนสลับสับเปลี่ยนมารับข้อมูลนะครับ สำหรับปัญหาวันแรกนะครับที่ประชาชนแสดงความเห็นเข้ามามากที่สุดคือเรื่องของเศรษฐกิจซึ่งก็ครอบคลุมปัญหารายได้ในครัวเรือนปัญหาหนี้นอกระบบที่พบว่าธนาคารไม่ยอมปล่อยกู้ให้กับผู้มีรายได้ไม่แน่นอนจนเป็นหนี้ไม่สามารถหลุดพ้นจากวงจรได้ ส่วนเรื่องการเมืองก็มีผู้แสดงความเห็นเข้ามาไม่น้อยเช่นเดียวกันทั้งการแก้ไขรัฐธรรมนูญและแนวคิดปฏิรูปการเมือง รัฐบาลจะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดแยกเป็นหมวดหมู่และเมื่อเข้าสู่เดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนจะเสนอให้นายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนำกลับไปเป็นนโยบายจากนั้นวันที่ 1 มกราคมนายกรัฐมนตรีก็จะประกาศเป็นพิมพ์เขียวของประเทศไทยต่อไป มีรายงานว่าระหว่างที่นายกรัฐมนตรีได้รับสายโทรศัพท์ด้วยตัวเองในช่วงแรกก็มีปัญหาคู่สายโทรศัพท์ขัดข้องโดยทันทีที่ยกหูคุยได้ไม่กี่วินาทีสายจะหลุดไปทันทีซึ่งเกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้ไม่น้อยกว่า 3 ครั้งติดๆกันทำให้นายกรัฐมนตรีถึงกับหันไปถามนายสาธิตวงศ์หนองเตยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งก็ได้รับการชี้แจงว่าเป็นเพราะว่ามีคนโทรศัพท์เข้ามามากพร้อมๆกันจนคู่สายเกิด overheat ในที่สุดก็ได้รับการแก้ไขนะครับ ส่วนการแสดงความเห็นเรื่องการเมืองก็มีทั้งให้กำลังใจและตำหนิรัฐบาลนะครับหลายสายก็พบว่าตำหนิด้วยถ้อยคำที่รุนแรงก็มี